โต๊ะนี้กินเส้นคำเดียว
<laughs> กินเส้นคำเดียว เขาเขียนบอกอย่างนี้เหรอฮะ
เขาจะกินเส้นน้อยเนาะ
แสดงว่าบอกได้ น้ำซุปหวานอร่อยแน่เลย เพราะว่าลวกแล้วก็น้ำก็อยู่ตรงนั้นเลยฮะสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อลูก พากันไปหาข้าวกลางวันกินในวันทำงานอีกแล้วครับ
อืม
โดโด้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะไปตามหาหมายลับร้านก๋วยเตี๋ยว หมูต้มยำอะไรประมาณนี้นะฮะ ยังไม่เคยไป
อืม
ไปต่ออีกหนึ่ง
เป็นหมาย
กา
จุดห้า
ลับ
อันนี้กาโก
กิโลเมตร
ที่ได้รับการแนะนำมา
อืมอันนี้กา
ก็ผมขับรถลงอุโมงค์ลอดแยกท่าพระฮะ
ไม่
เดี๋ยวเราจะไปหาร้านที่อยู่แถวแถวคลองสานกันครับเพื่อนๆครับ
กด กากันกาอืมอืม
พี่โดหิวยัง
แล้ว
ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ
นะ
เพราะว่าวันนี้ช่วงบ่ายผมมีประชุมฮะ ตอนนี้ใกล้ๆเที่ยงก็เลยพาพี่โดโดไปทานข้าวอะไรกันเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ว่าจะพี่โดโดจะกลับไปนั่งเล่นอยู่ที่บ้าน เพื่อนๆถามมาว่าเขาอยู่บ้านคนเดียวได้ไหมอยู่ได้ฮะ ไม่มีปัญหาอะไรเปิดเพลงให้ฟังเขาก็อยู่ได้ เดี๋ยวก็เลยพาไปกินก๋วยเตี๋ยว พาเข้าบ้านแล้วผมก็
อืมอืม
จะแว้นมอเตอร์ไซค์ไปประชุมที่เขตบางกอกใหญ่เนี่ยตึกเขียวๆเนี่ยฮะ
อ๋อนอนมา ที่เขตบางกอกยา
เดี๋ยวจะ พาโดโดกินก๋วยเตี๋ยวเข้าบ้านเสร็จก็จะเปลี่ยนเป็นแว้นมอเตอร์ไซค์
เป็นมอไซค์
ห้าร้อยเมตร ใช้ช่องทางซ้ายเพื่ออยู่บนถนน
เข้าบ้านแล้วผมจะมา
แล้วทำสุแล้วทำเสียงพระอืม
รัชดาภิเษก
ประชุมที่เขตบางกอกใหญ่
ไปลงละครดูลงละคร
เอโดโอเคตามนี้ไหม
อันนี้ไหม
โอเคไหม
ครับ
อยู่บ้านได้ไหม
นะครับ
พ่อไปเลย
เข้าไปประชุมที่เขตบางกอกใหญ่
ทางซ้ายเพื่ออยู่บนถนนรัชดาภิเษกและเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์
อืม เดี๋ยวพ่อพาไปกินข้าวก่อนนะ ข้ามลอดอุโมงค์ข้ามแยกข้ามสะพาน มีอุโมงค์อีกอุโมงค์หนึ่งไม่ลงฮะ จะเลี้ยวทางเนี้ยไปทางคลองสาน
ของของศาล
ผมอยู่บนถนนกรุงธนบุรีฮะ
ถูกดี
เดี๋ยวเราจะเข้าซอยกรุงธนบุรีห้า
ธนบุรี
แถวๆนี้ก็ยังเป็นแถวคลองสานอยู่ครับ ตรงถ้าตรงไปเข้าเส้นนอกก็ข้ามสะพานสาทรฮะ
สาทร
เดี๋ยวเราจะ เข้าซอยแล้ว
ลุงบาง
สองร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยกรุงธนบุรี ห้า
ไม่ไม่ไม่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยกรุงธนบุรี ห้า แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่เจริญนคร สิบสี่
ซอยไม่แคบนะครับแต่แคบเพราะว่า มีรถจอด เป็นปกติ ของย่านที่มีซอกมีซอยแบบนี้นะครับ พอเข้ามาสุดเจอสามแยกก็เลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อนๆนี่ผมเลี้ยวซ้ายแล้ว แล้วเดี๋ยวมองหาซอยวนาวันสองก็เลี้ยวขวาเข้าไปครับ
วนาวัน
ขับแคบนิดนึง ถนนไม่ได้แคบนะฮะ แคบเพราะรถจอด เลี้ยวขวาครับ มันเป็นซอยวนาวันสอง
โอกาส
นี่ครับ ซอกแซกนิดนึงที่จริงอยากเอามอเตอร์ไซค์มานะเนี่ย
เอาไปเด้อ
แต่ว่า เห็นเขาว่าข้างในมีที่จอดรถจอดได้นะ
น้ำประปา
ถึงแล้ว
คนเรือ
มีที่จอดนะ
คนเรือแค่
นี่ฮะ ลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงเนี้ย มองเข้ามาก็รู้ว่าตรงนี้เพราะว่าเห็นคนยืนลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะคะ เขาชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำป้อมธงเขียวฮะ บรรยากาศเป็นแบบนี้เข้ามาก็โล่งมีที่จอดเดี๋ยวไปหาที่ นั่งกัน นี่ฮะ ร้าน ป้อมธงเขียวใช่ไหมฮะที่เขาว่ากันก็เลยตาม ตามกันมา ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำป้อมธงเขียวนะธงอยู่ไหนอะฮะ
อ๋อ มันไม่ใช่ของอย่างนั้น
อ๋อจะใช้ธงอย่างนี้เขียวก็แปลว่าขาย
ใช่ค่ะ
ถ้าแดงก็แปลว่าหยุด
ถ้าแดงก็หมดแล้ว
ถ้าแดงก็หมดหรือหยุดแต่ถ้าเขียวก็อันนั้นยังขายอยู่ยังมีอยู่อ่านี่ครับ มาดูกัน ก็อร่อยไหมอร่อยลึกลับขนาดนี้ก็มีคนมานั่งอันนี้ผมยังมาไม่เที่ยงก็คนเยอะแล้ว อืม เดี๋ยวถามพี่โดก่อน พี่โดเอาเส้นอะไร บะหมี่ต้มยำ อ่า ต้องต้องเขียนไว้ใช่ไหมฮะ ต้องเขียนไว้ อ่าอ่าเดี๋ยวเขียนที่โต๊ะอ่าเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกัน อ่า ไม่รีบ ไม่รีบขอดูทำก๋วยเตี๋ยวไปพลางๆก่อน <laughs> เพราะว่าลูกค้ายังคิวยาวใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมเขียนตรงนี้ก็ได้ ผมเขียนนี่เลย
เส้น
มีพิเศษด้วยใช่ไหมฮะ บอกพิเศษ
บะหมี่แห้งบะหมี่แห้งพิเศษหมูสับคือหมูสับอย่างเดียว บะหมี่ต้มยำ
ผมสั่งเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่ลูกค้าทยอยกันมาแล้วครับ โอ้ สักพักก็ คงจะเต็ม
เมื่อกี้เขียนใบที่โต๊ะนะจ๊ะ ไม่หนู
น่ากินเลย
อันนี้ก็ไม่ปรุงที่ข้าวหมูสับอย่างเดียว แล้วก็เส้นหมี่น้ำ
อ๋อก็จะลวกกันมาแบบนี้
เส้นหมี่น้ำพิเศษเครื่องไม่ใน
ผมส่งไว้ก่อนเนาะ <laughs> แต่ไม่ไม่รีบนะฮะตามคิว ตามคิว ขออนุญาต นี่ นี่เลย
โต๊ะโต๊ะนั้นแหละโต๊ะที่ไปถามจ้ะ
ไม่รีบดูก็ทำไปเรื่อยๆ เรียกน้ำย่อยไปก่อน โอ้ ชิมก่อนปรุงแน่นอนฮะ
ยำพิเศษเครื่องชามสุดท้ายของโต๊ะหนึ่ง โต๊ะสี่
โต๊ะหนึ่งใช่ไหมอันนี้
ใช่จ้ะชามสุดท้ายแล้วเส้นเล็ก เส้นเล็กแห้งปรุง ไม่ใส่ถั่วเส้นน้อยสองชาม
ทำงานเป็นทีมกันเนาะ
ว่าไม่ซุปไหม พี่คะ พี่ไก่ถามโต๊ะสี่คือเอาซุปกระดูกหรือซุปเปล่า ซุปกระดูกหรือซุปเปล่า
ผมรีบมาถ้าถ้ามาเที่ยงนี่ ต้องรอคิวแน่นอนฮะ คนทยอยเดินเข้ามาเป็นสาย
เปล่าสองเส้นสองชาม
โต๊ะนี้กินเส้นคำเดียว
<laughs> กินเส้นคำเดียวเขาเขียนบอกอย่างนี้เหรอฮะ
เขาจะกินเส้นน้อยเนาะ
แสดงว่าบอกได้ ทำตามใจลูกค้า
เสียบเสียบไว้ที่เหล็ก
นี่ก็ไม่ใช่เขาให้น้อยนะเพราะว่าลูกค้าบอกว่ากินเส้นคำเดียว <laughs> เขียนด้วยกินเส้นคำเดียวอย่างนี้เลยนะฮะ แต่เครื่องเนี่ยเต็มที่ นั่งรอ กินเส้นคำเดียว แต่ว่าพิเศษก็เขียนบอกได้ครับว่าพิเศษ น้ำซุปหวานอร่อยแน่เลยเพราะว่าลวกแล้วก็น้ำก็อยู่ตรงนั้นเลยฮะ
ต้มยำไม่ใส่ถั่วเส้น
โต๊ะเดิมนะเส้นน้อย
แต่ว่าโต๊ะนี้เส้นน้อยทั้งโต๊ะเลย
เขาจะกินสองชาม
เขาอร่อยแบบนี้เนาะ <laughs> สั่งสองชามแต่เอาเส้นน้อย
ถึงแล้วนะคะทำเลยนะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ข้าวกี่ชามชามเดียวค่ะ
ถึงของผมแล้วนี่มาดูของผม ทำอะไรก่อนฮะนี่
เล็กแห้ง
เล็กแห้งของผมพิเศษ
ให้ยำไหมคะหรือไม่ต้อง
ยำเลยครับยำเลยครับ อย่างนี้ผมควรจะชิมก่อนปรุงใช่ไหมครับ ถ้าพี่โดโดจะกินน้ำโชว์แบบต้มยำบะหมี่น้ำผมจะโชว์แบบแห้ง เพราะผมชอบทานก๋วยเตี๋ยวแห้งอืม
รับซุปกระดูกไหมคะ
ครับครับนี่ฮะนี่นี่นี่พิเศษนี่ของผมนี่พิเศษ อันนี้ก็ถ้าจะเอาน้ำไปซดก็บอกขอซุปกระดูกเพราะว่าผมว่าน้ำต้องหวานแน่นอน
เอาเอาซุปกระดูกเอาซุปเปล่าดีคะซุปกระดูก
เอา ฮะฮะฮะ
นะคะ
ครับ
ก็มีน้ำต้มยำพิเศษ
อ่าอันนี้ครับอันนี้ตรงนี้ครับขอบคุณครับ
อันนี้นะ อันนี้ก็ต้มยำพิเศษนะคะใส่ทุกอย่าง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ของพี่โดโด้แล้วชามนี้ อือฮึ อร่อยแน่นอน น่ากินตั้งแต่ยังไม่เสร็จฮะ รถลาเข้ามาเรื่อยๆฮะ อืม
เส้นเล็กน้ำใสพิเศษเครื่องพิเศษ
อื ม โอเคไปทานกันเลยครับขอบคุณนะครับ อ่าพี่โด มามาทานกัน อืม พี่โดเขารีวิวจนรู้แล้วว่า
เนาะ ว้า
มาทรงไหนอร่อยไม่อร่อยฮะอันนี้เป็นน้ำซุปกระดูกถ้าผมสั่งแห้งก็จะเป็นอย่างนี้ ที่ผมมานั่งมุมนี้จะมืดๆหน่อยนะฮะเครื่องปรุง เครื่องปรุงเขารอรอน้ำเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูของพี่โดหน่อยพ่อขอดูหน่อยนะ
หลักก่อน
นี่เป็นต้มยำโด อ่าไม่เดี๋ยวพ่อชิมให้ไม่ต้องปรุงก็ได้นะเนี่ยเพราะว่า น่าจะชิมก่อนปรุง ชิมสิ
อืม อืมอืม
ชิมก่อนปรุง
อืม
อืม โอเคเขาก็ แต่ว่าเผ็ดแล้ว แล้วก็มีความนัวแล้ว พริกไม่ต้องใส่
อืม
นะฮะ จะมีถั่วเพิ่มก็ได้นะมีน้ำลำไยเหรอฮะพี่ขอน้ำสองแก้วครับ
น้ำน้ำลำไย
มีลำไยกระเจี๊ยบค่ะแล้วก็ชาดำ
เออ อ่าสองแก้วครับลำไยครับขอบคุณครับ เป็นไงพี่โดโด มีลำไยกระเจี๊ยบชาดำ
อืม เออน้ำกระเจี๊ยบ
ฮะ พ่อสั่งลำไยไปสองแก้วแล้วพี่โด
อ๋อ
กินลำไยนะ ลำไยแล้วกันนะอ่ะโดทานเลย
อืม
ตอนนี้มาดูของผม
อืม
อืม
ฉันนะ อีกตั้งนานอืม
อันนี้มาดูของผม ขอเอากระเจี๊ยบมาอีกขวดนึงนะครับ เป็นเป็น อ่าฮะฮะยังไม่ต้องแกะอันนั้น อ่าแล้วก็กระเจี๊ยบอีกขวดจ้าขอบคุณครับ นี่ฮะเขามาเป็นแบบนี้เสิร์ฟลำไยน่าจะทำเองเนาะ แต่เมื่อกี้พี่โดโดเปลี่ยนใจเป็นกระเจี๊ยบก็อาจสั่งกระเจี๊ยบมาอีก เพราะว่า พี่โดโดไม่พอแน่เลย
แม่ว่า
มาดูแห้งครับ
ข้าว
ผมสั่งพิเศษมาเลยเพราะว่าอย่างที่บอกเดี๋ยว
ยา
ผมชามเดียวแล้วมีประชุมแล้วก็ ไม่อยาก
หมดแล้ว
อ่าให้รบกวนทางร้านเขาเพราะว่าเขาขายดีนะฮะ
ละ ไป เอาคืนไป
อืมประมาณนี้เลย กระเจี๊ยบด้วยครับเปิดให้ผมเลยก็ได้ครับขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับเขาเปลี่ยนใจแต่ว่าผมว่าเดี๋ยวน่าจะหมดแล้วล่ะเดี๋ยวค่อยเปิด ขอบคุณครับ
อาจ้า
อ่าครับ บอกขวดหนึ่งเทได้ประมาณแก้วหนึ่งเขาก็เลยใส่น้ำแข็งก็เลยว่าใส่น้ำแข็งมาประมาณนี้อ่า
ลุง
ทางร้านอัธยาศัยไมตรีดีฮะ ให้บริการ ให้คำแนะนำพูดคุยถึงแม้จะยุ่งขนาดไหน
มัน
นี่ เขาบอกว่าเนี่ยพวกไส้เนี่ยเขาเด็ดมาก
จัน จันเจ้าเออจัน
โดทานเลยครับ
หนู
อืมชิม
เออจันเจ้าเออมันหัวหน้า
อืม
จันเจ้าเออมันหัวหน้าเอ๊ะ
สายเปรี้ยว แล้วก็สายเปรี้ยวกับสายพริก
จันเจ้าเออ
เขาจะ
จันเจ้าเออมันหัวหน้า
เป็นรสกลางๆมาก่อนครับเพื่อนๆครับ ถ้าใครชอบรสจัดอย่างผมเนี่ย เติมได้เลย ถั่วสังเกตแล้ว
ถูกป่ะ
ใหม่ ใหม่จะเรียกว่าคั่วเองน่าจะเนาะน่าจะคั่วเองเนาะ
หน้าตา ดีดี
น้ำปลามา ปรุงรสแบบ กลางไว้แต่ครบรส ใครชอบรสจัดก็ปรุงเพิ่มเอา
ย่างเข้าเดือนห้าแล้ว
อืมนี่ครับ อืม
อ่ะ
มองไปเนี่ยเต็มทุกโต๊ะแล้วนะเพราะว่าข้างหลังตรงนู้นนะเป็นเหมือนกับเป็นโต๊ะ
ตาสวย
เป็นโต๊ะ ไปด้านในในก็ก็เต็มแล้ว ข้างหลังผมเมื่อกี้ก็มองไป ในระหว่างขายที่หน้าร้านก็เต็มแล้ว มาดูน้ำซุปกระดูกนะเขามีกระดูกมาให้แบบนี้นะ ชิม
เยอะ อืม
อืมน้ำซุปหอมหวานมากเลย หอมหมูเพราะว่า
อืมวันนี้
เขาลวก เขาลวกหมูลงไปตรงนั้นน่ะ
ครับ
มีกล้วย อืม
เอ๊ะย่าง
ไส้ อืม สั่งพิเศษไปเส้นเยอะเดี๋ยวต้องเติมอีกหน่อย อืม
อ๋อ
อืม
เอ๊ะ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 
เริ่ม
เอ๊ะเอ๊ะ
ทางร้านเริ่มเร่งเร่งให้เก็บโต๊ะแล้ว นี่ฮะ สไตล์ผมแน่แท้แห้งมันต้องแห้งๆแบบนี้
อืม
ไส้ ไส้
อืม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 
อืม
อืม
มีหื้อกล้วย
อืม
มีลูกชิ้น หาตับก่อน
อันนี้คือขนมหนุ่มคือ
ลูกค้าเริ่มมากันนะ สิบโมงใกล้เที่ยงเที่ยงแล้วมั้งเที่ยงแล้ว สุดยอด สุดยอด
ลูก
ไม่มีคำบรรยาย
ไม่มีน้ำตาล
แล้วก็บะหมี่เกี๊ยมอีก็มีนะที่เนี่ย มีเล็กมีเส้นหมี่เส้นหมี่ใหญ่ หมายถึงแบบเป็นบะหมี่หมี่ใหญ่หมายถึง
ไม่มีน้ำตาลฟัง ให้ดมมอง
แบบเล็กเส้นเล็กเส้นหมี่แล้วก็มีหมี่ใหญ่ หมี่ใหญ่คือหมี่เหลืองป่ะ
นั่งนอนหัว
ให้ไส้หลายชิ้นมากอ่ะ สี่ห้าชิ้นได้
อืมปะอืม
หมูเป็นแผ่น มีหมูสับ แล้วหมูเป็นแผ่นด้วย
อืม อืม
ไม่ทานเลยครับ อืม
เอออืม อืม อืม เออ อืม ย่าง เดือนห้า
อืม ขึ้น ใช้เท้า ชอบมากเลยร้านก๋วยเตี๋ยวที่
ย่าง
ต้มซุปด้วย ไชเท้าเนี่ยมันหอมหวาน คนเดินเข้าเป็นสายจริงๆเดินเข้าไม่ขาดสายจริง
รายการทีวี อ่า อืมย่าง
ตับ
อืม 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 มามาเปล่าอืม
ขวดหนึ่งแก้วหนึ่งพอดี จริงๆ
อืม
ชิมน้ำ
อ่าทำไมทำไมทำอะไรอยู่
ติดเนื้อลำไยให้เนื้อเยอะ
โอ้โห
หอมหวานครับ ซี่โครง ซุปซี่โครงก็ให้ซี่โครงมาด้วยมีเนื้อ
ยาพอ
เนื้อลุยๆเลย
ยา
ต้องทำไง มัวแต่หัวเราะสนุกสนานอยู่นั่นแหละ แล้วเขาจะไปประชุม
เอา
กิน สั่งพิเศษ พิเศษหกสิบธรรมดาห้าสิบซุปกระดูกนี่สิบบาท อ่านเมนูข้างหลัง
อืม
เดี๋ยวเวลารับเฉพาะเงินสดนะครับ
อ๋อ
รถเลี้ยวเข้าทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถใหญ่ ก็แค่ แค่เนื้อใน เนื้อติดซี่โครง เนื้อติดซี่โครงให้
สปอนเซอร์ อืมครับ อืมผมว่าทุกอย่าง มีมาม่าต้ม อืม อืม ไป อืมอืมอืม อืม อืม นั่นหวาน ไหลลมอ่ะเยี่ย ค่ะ อืมอืม อืม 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 อืมอืม อืม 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 ฟ้าอืม นะ
โดไม่ยกมือไม่ยกมือ
อืมไม่ยกมือ
ไม่ยกมือ
ให้คนบุรีอ่ะ
เออตัก เก็บตังค์นะเอาละ อิ่มยัง
นะ
ถ้าอิ่มแล้ววางช้อน
ไม่วางให้วางช้อน อืม อืม แล้วนั่น ได้ อ่ะคุณ มันคือไก่ อืมอืม อืม เอาละ ครบ อืม อืม อืม
ก๋วยเตี๋ยวหมู ต้มยำน้ำดื่มบริการตนเองนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ
เตาถ่านฮะที่เนี่ยปรุงอย่างโบราณ
ต้ม อืมอืม
แม้แต่เตาก็เป็นโบราณนะ มีพัดลมเป่า เตาฟืนเตาถ่าน
อืมอืม
น้ำซุปเดือดตลอดเวลา
ที่พอใจ ข้าวนี้ปลาโจ
ร้อยเจ็ดสิบห้าฮะ มีเครื่องดื่มสามขวด
อืมอืม
เดี๋ยวกลับบ้านขวดหนึ่งไปแช่ไปทาน
อืม
อิ่มอร่อยครับมา ให้ เอฟ ซี แล้วนะครับที่แนะนำมา เนี่ยฮะก็ถ่ายคลิปมาตั้งแต่เดินทางเข้ามาเพราะว่าเป็นร้านลับมาแบบไหนยังไง ก็ตามที่ต้นคลิปบอกนะครับไม่ต้องกลัวเข้าซอยอาจจะเล็กสักหน่อยแต่ว่าเข้ามาแล้วมีที่จอดรถฮะ นี่ ร้านเขาตามนี้เลยครับขอบคุณมากครับ อร่อยมากเดี๋ยวมาใหม่ <laughs> ครับ ก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ
นะครับ
โดอิ่มยังนะ
แล้ว
อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วเมื่อเช้ากินเยอะกลางวันก็กินเยอะเนาะ
แล้ว เราจะผสมที่ภาค
ไปเดี๋ยว
ครับกับ
ไปรอพ่อพ่อไปอะไร
ขอบคุณ
พ่อไปประชุม
อืม
เจอกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ กดรูประฆังเตือนด้วยนะ เดี๋ยวจะหากันไม่เจอ เจอกันคลิปต่อไปครับ พี่โด
บ๊ายบาย
พระเจ้า
พระเจ้าจอมยอดมาก
เจ้า
พระเจ้ายอดมาก